นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
เฮ้ยแก้มทำอะไรวะไม่มาช่วยกันทำเวรอ่ะ
อืม
เฮ้ย
อืม
ไอ้แก้มคืออะไรอ่ะน่ากินอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
เออ
เป็นเยลลี่มะม่วงแปรรูปแบรนด์ปั๋นสุขนี่
ปั๋นสุข
ใช่ปั๋นสุข
ไม่เคยได้ยินเลยชื่อเนี้ยมาจากไหนอ่ะ
เป็นแบรนด์ท้องถิ่นที่เกิดจากปตทเนี่ยเขาทำร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์และผลิตภัณฑ์เพื่อการท่องเที่ยวบ้านหนองครกตำบลสันทรายอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เลยเกิดเป็นแบรนด์ปั๋นสุขขึ้นมา เป็นแบรนด์ท้องถิ่นแท้ๆเลยนะจากชาวตำบลสันทรายที่เขาตั้งใจแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าของมะม่วงที่ล้นตลาดเนี่ยออกมาเป็นสินค้าสามชนิดให้นักท่องเที่ยวแล้วก็คนทั่วไปอ่ะได้สัมผัสรสชาติของมะม่วงสันทรายกัน
มีอะไรบ้างอ่ะ
มีเยลลี่มะม่วงที่ฉันกินอยู่อันนี้
อ๋อ
แล้วก็อันนี้วาฟเฟิลอบกรอบรสมะม่วงนี่อันนี้อันนี้นี
น่ากิน่นะ
แล้วก็อันนี้เป็นเมอแรงรสมะม่วงปั๋นสุขนี่
น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะจะหาซื้อจากที่ไหนอ่ะ
เฟซบุ๊ก เพจกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์และผลิตภัณฑ์เพื่อการท่องเที่ยวบ้านหนองครกและจักสานไม้ไผ่ได้เลยนะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอไอ้เมอแรงมะม่วงแล้วกันนะเดี๋ยวแบ่งเพื่อนๆกิน
ได้สิแต่ว่าขอแลกกับการที่ฉันขอกลับก่อนนะ
อีกแล้วแก้ม
ไปละฝากทำเวรด้วย
มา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  โอเค
เจอกัน
เจอกันแก้ม
อืม
บ๊ายบาย เฮ้ยรีบทำเวรดิจะได้รีบกลับ ไอ้ก้าวมึงหาอะไรวะ
หาปากกาดิกาหายไปไหนก็ไม่รู้แท่งเนี้ย